เรืองรินกำลังนั่งที่โซฟามุมหนึ่งโดยมีป้อมนั่งข้างๆและนักข่าวนั่งล้อมรุมสัมภาษณ์ ถึงหนังเรื่องใหม่ของเรืองริน บุษรินยืนอยู่ข้างหลังชวนชมกับแก้วและช่างกล้องที่กำลังจับภาพอยู่ปะปนกับนักข่าวคนอื่นๆทราบว่าบทครั้งนี้คุณเรืองรับบทเป็นสายสืบสาวที่ต้องตามจับผู้ก่อการร้ายที่เป็นลูกสาวของตัวเอง ชวนชมเริ่มถาม ก็จะมีบทที่เราทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังเล็กด้วยความจำเป็นทำให้ลูกสาวเกิดความแค้นคิดทำลายเราทำให้ในส่วนที่เป็นชีวิตเข้มข้นไม่แพ้ฉากแอคชั่นเลยค่ะแล้วคุณเรืองนำประสบการณ์ในชีวิตจริงมาใช้ในการอินกับบทบ้างไหมคะ ก็อาจจะยากสักหน่อยเพราะพี่ไม่เคยมีลูกคงต้องใช้จินตนาการแล้วก็ข้อมูลจากคนใกล้ตัวค่ะ พูดได้เต็มปากไม่เคยมีลูก ชวนชมบ่นเบาๆบุษรินกำมือแน่นที่ได้ยินคำพูดของเรืองริน ทันใดนั้นก็มีพนักงานส่งดอกไม้ถือดอกบัวที่ถูกจัดล้อมด้วยมะลิเดินเข้ามาวาง ตรงวงของเรืองรินทุกคนก็มองฮือฮากันมาก เรืองรินเห็นการ์ดที่แนบมากับดอกไม้จึงเปิดการ์ดออกอ่าน ในการ์ดเขียนว่า ผู้หญิงโกหกทอดทิ้งได้แม้แต่เลือดในอกตัวเองไม่มีวัน ให้อภัยไม่มีวันแล้วก็เป็นลมหมดสติไปท่ามกลางสายตาของทุกคน นักข่าวคนอื่นๆถ่ายรูปเก็บภาพเต็มที่ ว้ายเรืองช่วยกันพาเข้าไปในห้องแต่งตัวทีเร็ว ป้อมหยิบการ์ดขึ้นมาดูสีหน้าตกใจไม่แพ้กัน ในการ์ดมีอะไรหรอคะทำไมคุณเรืองรินถึงกับเป็นลมพี่ต้องไปดูอาการคุณเรืองก่อนไว้สัมภาษณ์วันหลังนะคะ ป้อมวิ่งออกไปทันที ชวนชมหันมามองบุษรินแต่เธอหายไปแล้ว ชวนชมมองหาบุษรินที่หายตัวไปเฉยๆ ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าหนูมีตัวตนอยู่บนโลกเดียวกับเขา และต่อจากนี้เขาจะต้องได้รับบทเรียนของการสูญเสียซะบ้าง บุษรินพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเหี้ยม คืนหนึ่งในผับที่บุษรินเป็นผู้จัดการอยู่เธอได้ยินสุวัฒน์คุยโทรศัพท์กับเสี่ยจางเรื่องจะหานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นหนังประกบกับเรืองริน บุษรินเลยได้ทีบอสคะอย่างรินเนี่ยพอจะเล่นหนังกับเขาได้ไหมคะ ถ้าหนูสนใจจะลองดูก็ได้นะ จริงเหรอคะ บุษรินแซงทำเป็นดีใจ ยิ้มหวานให้กับบอสโดยไม่รู้ว่ามีป้อมแอบถ่ายรูปของทั้งคู่ไว้ ก่อนจะเอาไปให้เรืองรินดูแต่เธอก็ทำทีท่าไม่ซีเรียสอะไร คิดเพียงแค่ว่า เป็นลูกน้องเจ้านายเท่านั้นแต่ก็ไม่วายที่จะเครียดถึงเรื่องนี้อย่างมาก เช้าวันใหม่บุษรินมาที่บริษัทของเสี่ยจางเพื่อมาเทสบทภาพยนตร์ป้อมมาเห็นบุษรินพอดีก็จำได้ จึงไล่ให้ลุกไปนั่งที่อื่นเพราะเก้าอี้ตัวที่เธอนั่ง เป็นของเรืองรินพอดีเรืองรินได้ยินเสียงโวยวายของป้อมจึงรีบเดินออกมา บุษรินเห็นเรืองรินก็ทำท่าทีแข็งก้าวใส่ อ๋อเก้าอี้ดาราใหญ่นี่เองอยากได้จริงๆหรอคะ ถ้าคุณขอฉันก็จะให้ เก้าอี้มีตั้งเยอะ ฉันนั่งตัวไหนก็ได้อย่างหงุดหงิดกับเรื่องไร้สาระเลยนะ เรืองรินตัดปัญหาเพราะไม่อยากมีเรื่องกับบุษรินและดึงป้อมออกไปนั่งเก้าอี้ตัวหนึ่ง โดยไม่เหลือบมองสายตามาที่บุษรินเลยสักนิดเดียวเมื่อถึงเวลาที่ต้องเทสบทคู่กับเรืองรินซึ่งมีคนกำลังอธิบายฉากที่ต้อง เทสให้กับเรืองรินและบุษรินฟัง ฉากที่แคสเป็นตอนที่ได้เจอแม่ที่ทิ้งคุณไปเป็นครั้งแรก ค่อนข้างจะหนักหน่อย คุณเรืองรินจะส่งอารมณ์ให้เชิญครับคุณเรืองรินเดินเข้ามาตรงกลางประจันหน้ากับบุษริน เรืองรินจับแขนบุษรินแล้วดึงมากอดเหมือนกำลังหนีอะไรมาบุษรินตกใจสะบัดออก อย่าเอามือสกปรกของคุณมาแตะต้องฉัน ทำไมหนูพูดกับแม่แบบนี้ล่ะลูก ฉันไม่ใช่ลูกคุณผู้หญิงเห็นแก่ตัวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงเงินทองทำได้แม้กระทั่งทิ้งเลือดในอกของตัวเองฟังแม่ก่อน เรืองรินพยายามดึงบุษรินไว้ ตอนนี้อยากเป็นแม่เหรอตอนที่ฉันเรียกหาคุณคุณอยู่ที่ไหนบุษรินฉายแววความรังเกียจมากขึ้น แม่จำเป็นจริงๆนะ บุษรินขยับเข้าหาเรืองรินทุกคำพูดและแววตาดูเหยียดหยามดูถูกกันสุดๆจำเป็นที่จะต้องยึดอาชีพหญิงบริการชั้นสูงเพื่อความสุขสบายของตัวเองนี่นะหรอความจำเป็น คุณมันน่าทุเรศน่าขยะแขยงที่สุด เรืองรินโมโหรู้สึกว่าบุษรินดูถูกตัวเอง ยกมือขึ้นตบเสียงดังเพี้ยฉันกับยายจะไม่มีวันให้อภัย ไม่มีวัน เรืองลินอึ้งไปกับคำที่บุษรินพูดรู้สึกสะกิดใจแปลกๆจึงวิ่งตามออกไป มีอะไรหรอ ป้อมวิ่งตามมาผู้หญิงคนนั้นเขาต้องรู้เรื่องลูกฉันแน่ๆ อย่าได้ขุดคุยเรื่องลูกขึ้นมาเชียวนะฉันขอเตือน เรืองลินถอนใจเซ็งๆแล้วปิดประตูห้องเดินไปเปิดลิ้นชักหยิบกล่องเล็กๆออกมาเปิดกล่องออก เป็นกระดาษวาดรูปแม่ลูกจูงมืออยู่ริมทะเลด้านหลังมีบ้านเล็กๆน่ารัก ดูฝีมือโยเย เรืองลินมองอย่างคิดถึง ในที่สุดบุษรินก็ได้รับเลือกให้แสดงหนัง ของเสี่ยจางประกบคู่กับเรืองลินอย่างสมความตั้งใจ แต่บุษรินก็มีแผนการบางอย่างจึงโทรไปบอกเสี่ยจางว่าขอถอนตัวจากหนังเรื่องดังกล่าวทำให้บอสไม่พอใจอย่างมากแต่เมื่อ บุษรินได้ยกเหตุผลบวกกับลูกอ้อนมาอ้าง บอสก็ยิ้มใจอ่อน เวลาในคืนวันหนึ่งหลังจากออกมาจากผับแล้ว บุษรินก็ได้เจอกับเสี่ยวิชัยที่มาดักรออยู่พร้อมทั้งหยิบปืนขึ้นมาขู่ บังคับให้บุษริน ไปกับตนเธอไม่มีทางเลือกจึงต้องไปกับเสี่ยวิชัยแต่ก็ไม่วายที่จะกดโทรศัพท์หาศิวาเขาจึงได้ยินข้อความทั้งหมดของเสี่ยวิชัยกับบุษรินเมื่อถึงที่หน้าบ้านของเสี่ยวิชัยที่กำลังง่วนอยู่กับการปลดเข็มขัดนิรภัย บุษรินจึงตัดสินใจรีบเปิดประตูวิ่งหนีออกมาวิชัยตัดใจยกปืนขึ้นเล็งไปที่บุษรินพอดีกับที่ศิวาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจึงรีบไปตามทิศทางของเสียงปืน ปล่อยชนะไอ้บ้าปล่อยช่วยด้วย หยุดแหกปากได้แล้วอยากให้คนแห่กันมาหรือไง วิชัยพยายามลากบุษรินเข้าไปในบ้านแต่ก็เห็นรถของศิวาบึ่งเข้ามาส่องไฟมาที่วิชัย จึงทำให้ตกใจเอามือที่จับตัวบุษรินอยู่ยกขึ้นบังไฟปล่อยผู้หญิงนะ บุษรินดีใจจำเสียงของศิวาได้ผวาเข้าไปหาวันต่อมาภายในผับ ที่ทำงานของบุษรินเลืองลินก็ได้เข้ามาขอพบ มีอะไรพูดกันตรงนี้ก็ได้ ฉันไม่ได้มีความลับอะไรที่ต้องปกปิดหรือคุณมี งั้นบอกฉันมาว่าวันนั้นที่ไปแคสเธอพูดอะไร บางอย่างออกมาที่ไม่อยู่ในบทมันหมายความว่ายังไง ฉันก็แค่อินตามบทพูดไปเรื่อยเปื่อยทำไมหรอหรือว่ามันไปตรงกับชีวิตจริงของคุณเข้า คนอย่างฉันไม่เคยแต่งงานมีลูกมีผัวใครๆก็รู้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะเดือดร้อนมาถามฉันถึงที่นี่ทำไม เธอไม่จำเป็นต้องรู้อ้อแล้วเรื่องเสียน่ะ ระวังไว้ด้วยพูดจบก็เดินจากไปบุษรินเจ็บจี๊ดในใจ มองตามอย่างแค้นสุดๆวันหนึ่งบุษรินได้ไปหาพ่อของเธอ เมื่อแยกกันกับพ่อของเธอแล้วก็ได้ส่งบัตรสนเท่ห์ไปให้เลืองลิน ข้อความว่าถ้าอยากพบคนที่ตามหา คืนนี้ทุ่มตรงพบกันตามสถานที่ข้างล่างไอบัว ทำเอาเลืองลินถึงกับน้ำตาร่วง ยอมยกเลิกนัดทั้งหมด เพื่อจะไปตามที่อยู่ในบัตรที่เขียนไว้เด็กเสิร์ฟพาไปที่โต๊ะเดียวกับวิทย์ทั้งคู่ต่างตกใจอย่างมากที่ได้พบหน้ากันอีกครั้ง การ์ดที่ส่งให้ฉันฝีมือคุณเหรอคุณต้องการอะไร เงินเหรอฉันไม่ได้มีหรอกนะ เดี๋ยว ผมเปล่านะผมมาที่นี่เพราะลูกบอกให้มา ว่าไงนะคุณเจอลูกเหรอจริงๆเหรอวิทย์ เลืองลินเขย่าแขนวิทย์อย่างลืมตัวจังหวะนั้นนักข่าวจึงได้กดภาพถ่ายบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ วันรุ่งขึ้นภาพของเลืองลินกับวิทย์ในร้านอาหารเมื่อคืนก็ถูกโพสต์ลงในโซเชียลและแชร์กันต่อ ทำให้เรืองลินและวิทย์ตกใจอย่างมากด้านบุษรินยิ้มเยาะพอใจในแผนการที่ตนเองทำไว้ แต่ในเช้าวันต่อมาบุษรินแปลกใจมากที่ไม่เห็นข่าวของเรืองลินเหมือนเช่นเคยเป็นเพราะเสี่ยจาง จัดการ เคลียร์เรื่องนี้เรืองลินร้อนใจแอบกดโทรศัพท์หาวิทย์เพื่อที่จะถามข่าวคราวของลูก ในที่สุดสองคนก็นัดเจอกัน ซึ่งไม่รู้มาก่อนว่า ป้อมแอบตามดูพฤติกรรมของทั้งคู่อย่างใกล้ชิดคืนต่อมาในผับที่บุษรินเป็นผู้จัดการอยู่วันหนึ่ง บุษรินได้รับรู้ว่าศิวาคือลูกของเสี่ยจาง เธอทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออก รู้แค่ว่าไม่อยากโดนเขาเกลียด เช้าวันรุ่งขึ้น บุษรินได้ไปที่กองถ่ายของเรืองลิน เพื่อที่จะดูว่าเสี่ยจางจัดการยังไงกับเรืองลิน แต่เมื่อได้รู้ว่า เรืองลินยังได้มาถ่ายหนังอยู่เหมือนเดิม ก็รู้สึกไม่พอใจมาก จังหวะเดียวกับที่เรืองลินมาพอดี ทั้งคู่จึงประจันหน้ากัน กลัวฉันจนต้องใช้วิธีนี้เลยเหรอ วิธีที่คุณใช้กับฉันไง ถ้าฉันมั่นใจว่าคุณแน่พอ คุณคงไม่ลอบกับคนอื่นแบบนี้หรอก ฉันไม่เข้าใจ เธอกำลังพูดเรื่องอะไร เรืองลินไม่รู้เรื่องจึงไม่อยากต่อปากต่อคำด้วย ทำหน้าซื่อตาใสได้เนียนมากนะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอโกรธฉันเรื่องอะไร แต่เธอไม่เหนื่อยบ้างหรอ ที่ต้องวิ่งมาหาฉัน คอยหาเรื่องฉันเหมือนคนบ้า ไปจากท่านซะ เธอยังสาวแล้วก็ยังสวย อย่าคิดโง่ๆ เอาชีวิตมาแลกกับเงินเล็กน้อยพวกนี้เลย ก็ถูกของคุณนะ แต่ผู้หญิงอย่างฉันน่ะ ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ และเมื่อได้มาพบกับศิวา วันนี้วันพิเศษนี่ครับ พิเศษสำหรับใครเหรอคะ ก็สำหรับคุณไงครับ ขอบคุณนะคะ บุษรินเอ่ยขึ้น เรื่องอะไรเหรอครับ สองสามวันมาเนี้ย ฉันรู้สึกเหนื่อย แล้วก็สับสนหลายเรื่อง แต่คุณทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น บุษรินยิ้มเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกบางส่วน ที่คอนโดของบุษริน ชวนชมต่อว่าบุษรินที่ทำให้แม่ของตัวเองตกต่ำได้ขนาดนี้ ทำให้บุษรินรู้สึกผิดมาก เรืองลินพยายามอดทนเพื่อที่จะ ตามหาบุษริน อยู่ๆเธอก็ชนเข้ากับวิทย์โดยบังเอิญ ทำไมคุณเรืองลินถามวิทย์หลังจากเห็นเครื่องแบบของวิทย์ ก็อย่างว่า ผม ใช่ว่าจะมีความรู้อะไรนักหนาที่ผ่านมา ก็อาศัยสมบัติเมียทั้งนั้น วันนี้มีอาชีพให้ทำก็บุญเท่าไหร่แล้ว ในขณะที่เขาอยู่ในเครื่องแบบของพนักงานส่งอาหาร แล้วคุณล่ะ ทำไม คือผมเห็นหนังสือนั่นแล้ว ไม่มีคนหนุนหลังฉัน ก็เป็นแค่ดาราแก่ๆ ไม่มีใครเหมาะ ไม่มีใครต้องเกรงใจอีกต่อไป แต่ฉันก็ทำใจได้บ้างแล้วล่ะ สิ่ง ที่จริง ก็แค่นิดหน่อย ขำอะไร ผมไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะ แต่ผมแค่รู้สึกตลกที่เราต้องมาเจอกันในสภาพนี้ โดยการตกอับทั้งคู่ ได้โปรดเถอะวิทย์ ฉันรู้ว่าฉันลบล้างความผิดเก่าๆไม่ได้ แต่ฉันอยากให้ลูกให้โอกาสฉันบ้าง ฉันอยากคุยอยากกอด อยากอยู่กับ ลูกเหมือนแม่ลูกคนอื่นๆ ผมคงตอบไม่ได้ เรื่องให้โอกาสไม่ให้โอกาส คงต้องให้ลูกเป็นคนตัดสินใจเอง เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น ไม่เห็นคุณกล้ายอมรับเลยนี่ ว่าเป็นแม่ฉัน แล้วทีแบบนี้ มาพูดว่าลูกอย่างโน้นลูกอย่างนี้ ไม่คิดว่ามันตลกไปหน่อยหรอ ถ้าแม่ยอมรับกับทุกคนว่าแม่เป็นแม่ของหนู หนูจะเลิก รังเกียจแม่ไหม บุษรินนิ่งคิดในคำพูดของเรืองลิน แม่จะพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่าแม่รักลูกมากแค่ไหน ดาราใหญ่อย่างเรืองลินไม่เคยมีลูกหรอก บุษรินก็ไม่เคยมีแม่เหมือนกัน ต่อไปนี้บุษรินจะมีแค่ยายบัวเท่านั้น คุณน่ะตายไปจากชีวิตฉันนานแล้ว วันหนึ่ง ในโลกโซเชียล บุษรินก็ได้เห็น โพสต์ของเรืองลิน ที่ได้ให้สัมภาษณ์ กับรายการหนึ่ง ขอต้อนรับคุณเรืองลินครับ ในบทสัมภาษณ์ ฉันเคยแต่งงานและมีลูกตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อน แต่เพราะฉันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ชื่อเสียง จึงต้องทิ้งลูกของตัวเองไป ฉันเป็นแม่ที่เลวค่ะ ที่ฉันตัดสินใจพูดในวันนี้ ฉันไม่ต้องการสร้างกระแสหรือให้ใครๆเห็นใจ สิ่งเดียวที่ฉันหวังขอแค่ให้ลูกให้อภัยฉัน แม่รักลูกนะบุตร บุษรินร้องไห้ทรุดลงกับพื้น แล้วก็ต้องช็อกเมื่อรู้ว่าเรืองลินประสบอุบัติเหตุขณะถ่ายทำเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน บุษรินรีบ ตามไปที่โรงพยาบาลทันที เขาอยู่ไหน ญาติคนไข้รอด้านนอกนะคะ ผู้หญิงขี้ขลาดคิดจะทิ้งฉันอีกแล้วใช่ไหม คิดจะหนีเหรอ ฉันยังไม่ได้แก้แค้นเลย ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินหรือเปล่า ชีพจรเต้นอ่อนมากค่ะคุณหมอ อย่าไป แม่ แม่อย่าทิ้งบุตรนะ แม่ได้ยินบุตรหรือเปล่า บุตรขอโทษ บุตรอภัยให้แม่ทุกอย่าง บุตรรักแม่นะ เรืองลินรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายบีบมือบุษริน แม่จ๋า บุตรสัญญา บุตรจะเป็นคนเดิม แล้วเราจะเริ่มต้นกันใหม่นะแม่ แม่ เครื่องปั๊มหัวใจเสียงหมอดังขึ้น ช่วยแม่ฉันด้วยสิคะหมอ คนไข้สิ้นลมแล้วครับ แม่จ๋าทำไมแม่ทิ้งบุตรไป บุตรขอโทษ แม่จ๋ากลับมาหาบุตรเถอะกลับมา ทุกคนมองภาพ บุษรินกับเรืองลินอย่างสะเทือนใจ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เครื่องปั๊มหัวใจทำงานอีกครั้ง เส้นชีพจรกลับมาวิ่งเหมือนเดิม บุษรินดีใจ น้ำตาไหลพราก วันต่อมาวิทย์พาบุษรินไปที่บ้านริมทะเล แม่เขาซื้อไว้ให้ลูก เขาว่ามันเป็นสัญญา บุษรินนึกถึงภาพเก่าๆ น้ำตาไหลออกมา บุตรจบเรื่องร้ายๆแล้วก็กลับมาเป็นบุษรินคนเดิม อย่างที่แม่เขาต้องการเถอะนะ ค่ะพ่อ